อาจารย์แมวโอ้กำลังทำเหมือนทำพิธีอยู่จู่ๆเจอดีเขาให้เหมือนกับว่ามีวิญญาณเฮี้ยนๆน่ะมาสิงร่างฮะคุณผู้ชมฮะมาทุบหัวอาจารย์แมวไม่หยุดเลยทีเดียวไปดูภาพครับ
ค่ะ
อาจารย์แมวเป็นไรอ่ะ
เออเป็นไรล่ะน่ะ
โอ้โห
น่ะน่ะน่ะอู้เจ็บไหมน่ะ
ดูสิคืออาจารย์แมวบอกว่านั่นไม่ใช่อาจารย์นะมันเป็นวิญญาณเฮี้ยนที่มาสิงร่างอาจารย์
อ๋อแล้วบังคับให้อาจารย์แมวต้องทำท่าทางแบบนี้เหรอ
ทุบหัว
อู้เจ็บอ่ะ
ทุบหัวทุบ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 นะแล้วก็นี่ บางทีก็อ้วกมาเลยทีเดียวนะครับ ไม่เป็นตัวของตัวเองครับคืออาจารย์แมวกำลังทำพิธีประทับร่างทรงนะครับที่ศาลยายผันนะฮะ อยู่ในบ้านของแม่ครูขวัญธิดาเทพนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะคืออาจารย์แมวเนี่ยมาจากศรีสะเกษนะครับมาทำพิธีบอกว่าอยากจะสัมผัสวิญญาณเฮี้ยนนะเป็นยังไงล่ะเจอดีเขาให้เลยอยากเจอใช่ไหมก็เจอดีไปเลยครับ คือศาลที่ว่านี้ครับชาวบ้านบอกว่าถูกหวยมาหลายงวดแล้วนะเพราะฉะนั้นครับก็อยากจะได้งวดนี้อีกสักงวดหนึ่งนะครับก่อนทำพิธีอาจารย์แมวบอกว่าอาจารย์เนี่ยสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างนะ
ก็อยู่ทางที่นี้ก็ดี ถ้าหากว่า
ค่ะ
ก็เลยจุดธูปเพื่อบอกกล่าวกันฮะ
ผู้ข้าเอง มามื้อนี้ก็คือเว้ากันซ้ำง่ายๆสิ่งใด
มีเครื่องเซ่นไหว้มีขันห้าขันแปดนะครับก็ไปทำพิธีอยู่ที่หน้าศาลยายผันฮะ
อ้าบ่ว่าสิเป็นพร้อมเจ้าพ่อก็ดีเจ้าแม่ก็ดีว่าสิเป็นพร้อม
แล้วจู่ๆก็อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นี้อาจารย์แมวแบบมีอาการแปลกๆเลยฮะตัวเกร็งเลยแล้วก็เมื่อกี้นี้เอามือทุบหัวตัวเองอ่ะ
อืม
คือไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันบางคนบอกว่าเพราะว่าทำผิดวิธีหรือเปล่าเหมือนกับ
อัญเชิญ อา
อืม
ว่า
มา
ไม่ได้ไป
อาได้มาเว้า
บอกกล่าวรูปปั้นที่อยู่ข้างศาลน่ะก็คือแม่มะลิกับแม่พยอม
คุยได้มาเว้า อาที่
นะเหมือนไปจุดบอกแค่ศาลยายผันเท่านั้นเองครับก็เลยเกิดเรื่องราวแปลกประหลาดแบบนี้ขึ้นมาครับ สุดท้ายอาจารย์แมวนะครับยกธูปเทียนขึ้นมาขอเข้ามาแล้วก็ลองสัมผัสวิญญาณอีกครั้งหนึ่งจากนั้นตัวเลขนะครับก็มีการเขียนลงกระดาษด้วยนะอ่ะไปดูกันฮะว่าได้เลขอะไรกันไปบ้าง
อืม อ่าแคปหน้าจอกันเอาไว้แล้วกันนะคะโค้งสุดท้ายแบบนี้
อืม อืมนะแล้วก็มีเลขธูปด้วยนะโอ้ตัวเลขมาครบเลยเนี่ย
เนาะ เออ อาจารย์เจ็บหัวไหมเนี่ยโอ้
อืม อาจารย์บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ย เออหัวปูดหัวโนไปเลยอ่ะ